สวัสดีตอนเย็นวันที่สามจ้า ไปวันนี้ไปทำงานอีกแล้ว เฮ้ย <laughs> ใครที่เข้ามาใหม่เนาะ ช่วงหลังๆไม่ได้ไอ้คลิปที่ว่าเป็น ที่น้าบอกว่าสวีเดนไม่ได้น่าอยู่เหมือนแต่ก่อนแล้วอ่ะ มีคนเข้าไปดูตอนนั้น เมื่อสัก สามสี่เดือนที่แล้วเนี่ย เยอะอยู่ แล้วก็มีคนเข้ามา subscribe ช่องน้าเนี่ย น้าก็ว่าเยอะนะ หลักร้อยอยู่ แล้วตอนเนี้ย มีคนเข้าไปดูอีก แล้วก็เข้ามา subscribe อีก เออ ก็หลักร้อยอยู่เหมือนกัน ก็ต้องขอบคุณนะที่เข้ามาจริงๆ แล้วชีวิตน้านะไม่ได้มีอะไรที่แบบ น่าตื่นเต้นหรืออะไร อะไรเลย <laughs> แล้วน้าก็ไม่เคยได้ทำคอนเทนต์อะไรอะไรทั้งนั้นเนาะเพราะบางทีไอ้คลิปนั้นที่มัน ที่มีคนดูเยอะๆนั่นน่ะ มันสองแสนกว่าสองแสนกว่า เอ่อ คนเข้าชมอยู่นะ แล้วทีเนี้ยก็จะมีว่าน้าเนี่ยทำคอนเทนต์ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย น้าเนี่ย คลิปของน้าเนี่ยน้าไม่เคยได้ทำคอนเทนต์อะไรใดๆทั้งนั้น คือไม่ได้คิดอะไรเลย คือเท่าแต่ว่าบอกเล่าชีวิตของตัวเองแค่นั้นเอง แล้วส่วนใหญ่ของชีวิตของน้าเนี่ย ก็จะมีอยู่บ้านไปทำงาน ไปเที่ยว ไปหาหลาน พาหลานไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ไปกิน ก็ชีวิตเหมือนชาวบ้านคนอื่นๆทั่วไปนั่นแหละจ้ะ แต่ก็ต้องขอบคุณนะ ที่เข้ามา subscribe แล้วก็ คนที่เข้ามา subscribe แล้วผิดหวังก็ต้องขอโทษด้วยนะ เพราะชีวิตนะไม่มีอะไรเลย คนที่ดูคลิปนะ จริงๆอ่ะจะรู้อยู่ว่า ตั้งแต่ที่ทำคลิปมาก็จะมีอยู่แค่นี้ ไม่ได้มีอะไร อาจจะมีบ้างที่ออกมาบ่น ว่า เป็นแบบโน้นแบบนี้ หรือว่าสวีเดนเป็นยังไง หรืออะไรอะไรเงี้ย อากาศหนาวอากาศร้อนหรืออะไรใดๆ แต่ช่วงนี้อากาศดี เออ แต่เมื่อกลางวันที่นอนอยู่นะ สักบ่ายสองได้ไหม ฝนตกโคตรเยอะ แต่ตอนนี้ฝนไม่ตกละอ่ะเดี๋ยวเราจะมาอีกสองนาที สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ ไปจบไปอีกหนึ่งคืนเนาะ เดี๋ยวกลับไปนอนแล้วก็เดี๋ยว คืนนี้กลับมาทำงานใหม่ เพราะว่าอาทิตย์นี้ทำห้าคืน แต่เริ่มด้วยสองคืนแรกคือจันทร์ คือวันจันทร์ถึงเช้าวันอังคาร แล้วก็คือวันอังคารถึงเช้าวันพุธเนาะ แล้วก็หยุดวันพุธกับวันพฤหัส แล้วก็ทำอีกทีก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์ออกกะเช้าวันจันทร์ เสร็จแล้วเนี่ย ก็หยุดอยู่บ้านเช้าวันจันทร์ เอ่อ เย็นวันจันทร์นั้นเนาะ แล้วน้าเนี่ยก็ตกลงที่จะไปทำงาน แผนกผู้สูงอายุ วันอังคารกับวันพุธ แล้วก็หยุด เอ่อ พฤหัส กับศุกร์ แล้วก็ วันเสาร์ ก็ไปทำงานที่แผนกผู้สูงอายุอีก เป็นกะที่ห้าของเดือนนี้นะ ถ้าทำวันเสาร์ที่สิบห้าด้วยเนี่ย แล้วก็น้าคิดว่าน้าไม่รับงานแล้ว เพราะว่ามันจะเยอะจนเกินไป มื้อเย็นของน้าจะผัดพริกกุ้งเนาะ แต่หอมใหญ่แต่ว่าไม่มี ใส่เห็ดด้วย แต่ว่าไม่มีพริกใหญ่เนาะ ใส่แต่พริกเล็กกับกระเทียมแทน ด้วยว่าพริกใหญ่ไม่มี แล้วก็ไข่ดาว มื้อเย็นของน้าก่อนไปทำงาน แต่เดนิสเนี่ยเขาไม่กินเนาะ เพราะเขากินมื้อเที่ยงอะสายแล้ว แล้วก็นี่นะมีเหนียวอุบ เอ่อทำไว้หลายวันแล้วแหละเดี๋ยวเอาไปอุ่นแล้วกินได้เลยเป็นข้าวเหนียวมูนที่เอาไปย่างกระทะจ้ะ สวัสดีจ้าสวัสดีเช้าวันที่ห้านะ เลิกงานแล้วเมื่อคืนงานก็โอเคอยู่นะนะได้ลูกชายคนนึงแล้วก็ลูกสาวคนนึง พอมื้อเช้านี้ออกกะละเดี๋ยวหยุดวันนี้นะวันพุธ ขี้มูกไหล <sighs> เอ่อหยุดกะวันนี้วันพุธแต่ก็นอนแหละไม่ได้ทำอะไร แล้วก็วันพรุ่งนี้วันพฤหัสเนี่ย ก็หยุดอีกแล้ววันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันชาติเนาะ เดี๋ยวค่อยดูว่าจะหาไปทำอะไรกับ กับลูกกับหลานดีลูกชายเนี่ยทำงาน แต่ว่า เอ่อลูกสะใภ้เขาก็อยู่อยู่บ้านนี่แหละก็เดี๋ยวว่าจะหา พาไปไหนหรือว่าไปปิกนิกอะไรตรงไหนกันดีกว่า โอ้น้ายังได้กินยาแก้แพ้ทีเนาะน้ำมูกมันก็เลยไหลแบบนี้ เดนนิสไปสั่งพิซซ่ามาจ้ะมื้อเที่ยงเนาะของเขาเป็น เคบับพิซซ่า เดนนิสก็ชอบกินเคบับพิซซ่าเนาะ ส่วนของน้านั้น แล้วก็ที่นี่นะเขาจะมีสลัด ที่กินด้วยกันกับพิซซ่าเนาะไม่รู้เหมือนกันประเทศอื่นๆมีไหมแต่สวีเดนเนี่ยมีซึ่งน้าเนี่ยชอบสลัดอันนี้มากเลย เดนนี่บอก ที่สวีเดนมี <laughs> อันนี้เป็นเบเนซัวส อืมของน้าเองเนี่ยเป็นพิซซ่าของเด็ก เพราะว่าอันนั้นน่ะพิซซ่าของผู้ใหญ่อ่ะไม่เคยได้กินหมดเนาะนี่น้าชอบพิซซ่านี้
โอ้โห
น่ารักเชียว <laughs> เป็นเนื้อจ้ะแล้วก็เห็ด ชัมปัญญง แล้วก็หอมใหญ่แล้วก็จิ้มด้วยกันกับซอสนั่นแหละแอบอะไรนะ เบเนโซส สวัสดีจ้ะ <laughs> สวัสดีจ้ะสวัสดีของวันที่หกมิถุนายนนะวันนี้วันชาติสวีเดน แต่พวกน้าเนี่ยไม่ได้พบปกติเท่าที่น้าเห็นเนี่ย คนที่นี่เนี่ยเขาก็มีแหละที่แบบไปเฉลิมฉลองหรืออะไรเงี้ย ถ้าแถวสตอกโฮล์มก็คงจะในเมืองเนาะแต่ตัวน้าเองเนี่ยไม่เคยจะได้ไปดูอะไรอะไรกับเขาเนาะมันก็จะมีแบบว่าเต้นรอบ เอ็นอันนั้นไม่ใช่เว้ยอันนั้นมันมีสมอ่ะเอาแล้ว <laughs> อะยังไงก็แล้วแต่ น้าเนี่ยจะพากันไปปิกนิกที่ Uppsala เป็นเมืองที่อยู่ ใกล้ๆกันกับสตอกโฮล์มเนี่ยขับรถจากบ้านน้าเนี่ยไปตรงนั้นประมาณชั่วโมงนึงแต่เดี๋ยวเราไปรับอัญญากับอาโนกันก่อนที่บ้านเขา แล้วก็ น้าเนี่ยก็เอาแค่กาแฟกับ เสื่อปูนั่งหรืออะไรเงี้ยไปแต่ว่าเดี๋ยว มื้อเที่ยงเนี่ยเราไปหาซื้อกันข้างหน้า เมื่อวานเนี่ยคุยกันถึงเรื่องว่าน่าจะแบบซูชิเพราะว่ามันจะกินง่ายเนาะมันเป็นอะไรที่ไม่แฉะไม่เปียกหรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวค่อยไปซื้อข้างหน้าแล้วก็ขนมที่กินกับกาแฟก็ไปซื้อเอาข้างหน้าส่วนน้าเองนั้นน่ะมีของน้ามาแล้วด้วยว่าน้ากินของเย็นเนาะวันนี้เอาชาเขียวไปจ้ะ ชาเขียวมัทฉะเนาะ แล้ววันนี้นะอากาศมันจะค่อนข้างเย็นๆนะมีลม ดูจากที่บ้านเนี่ยสิบห้าองศาแต่ตอนนี้มีแดดแล้วหวังว่าคงจะมีแดด แบบนี้ทั้งวันนะแบบไม่ไม่ฝนตกหรืออะไรเงี้ยเพราะถ้าฝนตกนี่คงจะยากเพราะนั่งกันแบบตรงลานกว้างอาจจะมันเป็นสวนสาธารณะ ที่เป็นสนามหญ้าอะไรพวกนี้อันย่าเขาจะได้ ได้วิ่งเล่นได้นะเดนนิสเนี่ยเขาเข้าไปซื้อลูกบอลให้อยู่อัญญามีลูกบอลอยู่แต่เป็นเหมือนลูกบอลที่เป็นหมอนนะจ๊ะเล่นในบ้านเนาะนี่เดนนิสก็ไปซื้อลูกบอลที่แบบเป็นเป็นพลาสติกไม่ใช่ฟุตบอลนะบอลที่เป็นพลาสติกที่เด็กๆเล่นกันเอาเล่นในน้ำได้หรืออะไรเงี้ย มันก็จะลอยๆแต่จริงๆลูกฟุตบอลมันก็ลอยน้ำอยู่ดี
Finns någon sushi i närheten.
ดูดิ พร้อมมากแดดขนาดนี้อัญญาอยากเล่น bubble แล้วอ๋ออยากเล่น
โอเคโอเคโอเค
bubble แล้ว
โอเค
คนอย่างเยอะ คือคนอ่ะเริ่มมาแล้วเนาะ
Mm.
อืม
De där nästan kan köpa en sån här till henne.
อ๋อ
Eller hur?
อ๋อ
Man bara trycker det så.
ไปหาซื้ออาหารกินกันจ้ะเออ ไม่ใช่ไปหาซื้อนะเนี่ยโทรไปสั่งแล้วนะที่ร้านเอ่อ Amazing Thai สาขาแรก Amazing Thai เนี่ยเขาเปิดร้านแรกของเขาอยู่ที่ Uppsala นี่แหละนะโทรไปสั่งแล้วเอาต้องข้ามถนน อาหารมาแล้ว ผัดซีอิ๊ว กุ้ง ของย่า
Ja, ni tog gång allihop eller?
กับของอโนกับของอัญญา
Okej.
อืม
Åh nej, dela med Flöj.
กะเพรา
Jag har gjort ett då, dåligt val här.
อ้าว
Det är bättre att dela med mamma, hon gillar ris.
อืม กะเพราหมูสับ แต่วุ้นเส้นทะเลของจัสตินเป็นข้าวผัดไก่
Mm.
จัสตินเข้ากล้องเลย
แม่เอากาแฟ
แม่มีนี่ตะเกียบ ก็มี
God
ผัดซีอิ๊วกุ้ง ของนายเองก็ผัดซีอิ๊วกุ้งเหมือนกัน
Nej, Anja, inte Pringles, inte än.
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
เอโด ไปกันหมดแล้ว ในกระเป๋าแหละ อืม นอนหลบแดด ในนั้นแหละลูกสาวหากันแดด ทำไมในนั้นก็แถวแถวกองกองอยู่เนี่ยนะ เลยวิดีโอด้วยเลยเฮ้ย ไปเที่ยวโบสถ์กัน แต่เป็นโบสถ์ที่ สูงจังเลยอ่ะ เดี๋ยวนะทำกล้องเล็กให้ดูนี่ โอ้เข้ามาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาละเอาเอา อืม อันยะ อันยะ อ๋อ สวย สวย
Anja, Jesus.
วิดีโอ อืม แบบว่าเป็นโบสถ์ที่ใหญ่มากเลยอะเดินพอได้เดินดูยังมีให้ดูอีกนะ แต่น้าไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูซะทั้งหมดนะ มากันแล้ว ดูดิ หัวขาดเลย San Lars San Erik กับ San Olof อ่าฮะแล้ว San Lars หัวเขาไปไหนล่ะ อืม ไวกิ้งสเตียน มีอีกหลายอันเลย แวะมากินแฮมเบอร์เกอร์ที่ร้านแม็กซ์ มักซ์จ้ะ
Mm.
Vill du dippa?
Och gör vi, ska vi ta med det här eller?
อ่ะ อ๋อ Vi kan ta med.
Då häller jag ner vanliga pommes frites i också.
อ๋อ
โอ้ย
โอ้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 
เพลงมา
อืม
อ๋อไม่ใช่ลำโพงอยู่ข้างบนลูก
อืม เพลงมาเพลงมา Hej då อัญญา Hej då งวงว เออไปไป Hej då อื
Pe- peka på bollen.
ม เออ <laughs>
Hälsa pappa.
อ๋อ Hälsa pappa. Vi åker nu.
Nu åker vi då.
<laughs> บอกไม่จบไม่จบสักทีไม่จบสักที
Hej då.
<laughs> กลับบ้านแล้ว เดี๋ยวไปแวะซื้อกับข้าวก่อน เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำอาหารไปให้เพื่อนที่ทำงานกินนะ ฝนตกอย่างหนักเหมือนกันตอนนี้ที่นี่